ฟังราคากันดีๆนะครับ เราขายเพียง สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท น้อยก็สอยได้วันนี้จะขอมารีวิวรถ อีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรถยนต์ของค่ายราชารถเล็กอย่าง Suzuki ซึ่งเป็นรถที่โด่งดังมากในยุคของรถคันแรก เรียกได้ว่ามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งเลยในช่วงนั้นช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม Suzuki Swift หนึ่งจุดสองห้า จี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปปี สองพันสิบสาม ต้องบอกก่อนว่าชื่อของ Suzuki Swift นั้นจริงๆแล้วเป็นที่คุ้นหูของคนไทยมายาวนานแล้วนะครับ ซึ่งตัว Swift ที่โด่งดังมากรุ่นหนึ่งในประเทศไทยก่อนที่จะมี Eco Car รถคันแรกนั่นก็คือ Swift เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะก็เป็นรถที่วัยรุ่นนิยมนำมาตกแต่งเลียนแบบกับ Mini Cooper จนเกิดขึ้นเป็นชมรมมากมายทำให้ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงนั้นนะครับ และต่อมาในปี สองพันสิบสอง ช่วงของนโยบายรถคันแรกนั้นทาง Suzuki ประเทศไทยก็ได้จับเจ้า Swift ตัว หนึ่งพันห้าร้อย นี้เองมา modify ใหม่โดยผลิตเองขึ้นในประเทศไทยและใช้เครื่องยนต์เล็กลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี และได้ร่วมโครงการรถคันแรกซึ่งเจ้า Suzuki Swift ซึ่งได้รับสมญานามว่ารถมินิแห่งญี่ปุ่นนั้นในช่วงนั้นก็ต้องบอกเลยว่ายอดขายถล่มทลายอย่างมาก โดยรูปร่างหน้าตานั้นก็ต้องบอกว่าละม้ายคล้ายคลึงกับรถ Swift ในเจนที่นำเข้าจากญี่ปุ่น เพียงแต่ว่าอาจจะ modify ขัดเกลาให้มันดูกลมดูมนมากกว่าเดิมโดยเฉพาะช่วงท้ายนะครับเรียกว่าช่วงนั้นก็ใครที่สั่งรถรุ่นนี้เนี่ยรอรอกันหลายเดือนเลยมีการขายใบจอง มีการสั่งรถแล้วต้องรอกันล่วงหน้านานหลายเดือนเลยทีเดียว เจ้า Suzuki Swift คันนี้มีดียังไง เดี๋ยวเริ่มจากรอบคันกันเลยดีกว่า วันนี้ Swift ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดสองห้า จี แอล เอ็กซ์ มาด้วยสีเทาดำอ่าแบบเข้มๆแบบดุๆเล็กๆนะฮะไฟหน้าพร้อมไฟตัดหมอกล้อแม็กยางกู๊ดเยียร์สี่เส้นนะครับตัวนี้ห้างให้มาล้อเดิมๆนะครับ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ล้อแม็กขอบ สิบหก มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกข้างกุญแจ Immobilizer นะครับ มีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Keyless นะฮะฟิล์มรอบคันนะครับ ไฟท้ายสวยงามพร้อมเซ็นเซอร์หลัง ไฟเบรกที่ฝากระโปรงผิวพรรณก็ใสๆเดิมๆนะครับอ่าหน้าเดิมนะครับ ห้องเครื่องดูกันแล้วก็มาดูช่วงท้ายนะครับ รถคันนี้ก็โอ้ท้ายก็สวยๆเดิมๆนะ ไม่เคยพ่นนะยังแห้งๆเดิมๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยล้ออะไรมันหายไปไหนนะบางคนออกมาแล้วก็โวยวายโวยวาย
ช่องก็เหมือนกัน
จริงๆจริงๆจริงๆต้องบอกก่อนสวิฟท์นี่มันเป็นรถรุ่นเดียวที่เขาไม่ได้ให้ล้ออะไรนะเดี๋ยวเขาจะให้กระบอก อุด ลมรอยรอยรั่ว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีล้ออะไหล่นะไม่ต้องไปโวยวายโทรไปด่าศูนย์อะไรเงี้ยไม่ต้องนะเฉพาะสวิฟนะเขาไม่ได้ให้ นะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าห้องเครื่องที่เราดูกันไปตะกี้เนี่ยฮะเดิมคานหน้าเดิมเบ้าโช้คเดิมไม่มีชนแต่ว่าคันนี้ก็ท้ายมีพ่นมานะฝั่งซ้ายท้ายท้ายฝั่งซ้ายมีพ่นมานิดหน่อยแต่ว่าโดยโครงสร้างแล้วยังสวยอยู่พื้นพื้นล้อไหลยังสวยเดิมๆตะเข็บตะเข็บอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงนี่บอกกันตรงๆขายกันตรงๆตะเข็บยังอยู่นะแต่ท้ายซ้ายมีพ่นมานิดหน่อยนะถือว่ายังขับดีอยู่นะครับอ่า เอามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าสภาพเป็นยังไง สำหรับ Eco Car Suzuki Swift คันนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับหรือที่เรียกว่า หนึ่งจุดสองห้า โดยตอนที่วางจำหน่ายนั้นมีขายกันเพียงแค่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับก็คือตัวท็อปสุดก็คือตัวนี้นะฮะ หนึ่งจุดสองห้า จี แอล เอ็กซ์ ตัวรองท็อป หนึ่งจุดสองห้า จี แอล แล้วก็ตัวประหยัด หนึ่งจุดสองห้า G จี เอ ต่อมาถึงจะมาเพิ่มรุ่นพิเศษอย่าง อาร์ เอ็กซ์ หรือว่าไซในรุ่นหลังๆนะครับที่จะทำให้ราคาก็เพิ่มขึ้นไปนะแต่ว่ารุ่นแรกที่เป็น Eco Car จริงๆขายแค่ สาม รุ่นนะตัวนี้ก็ตัวแพงสุด หนึ่งจุดสองห้า จี แอล เอ็กซ์ นะฮะ สำหรับห้องเครื่องตัวนี้นะครับก็หน้าหลังซ้ายขวานะครับเบ้าโช้คเดิมเลขตัวถังคมกริบนะไม่มีการซ่อมแซมนะฮะแก้มขวาคานหน้าเดิมรูอยู่ รูคมกลมเม็ดอาร์คอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบฝากระโปรงเดิมนะมีถอดทำสีบ้างเล็กน้อยแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับอ่า มาด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะครับอรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าและ อี ยี่สิบ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติแบบสายพานหรือเกียร์ ซี วี ที ให้การขับขี่และการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล อ่าเดี๋ยวห้องโดยสารเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูดีกว่า สำหรับตัวท็อป หนึ่งจุดสองห้า จี แอล เอ็กซ์ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือนะครับหลักๆก็คือนอกจากล้อแม็กแล้วนะ หนึ่ง ปุ่มสตาร์ท สอง ระบบแอร์ดิจิตอล และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี และกระจกมองข้างพับไฟฟ้า กุญแจเป็นแบบ Immobilizer Keyless กุญแจสำรองครบมีให้สองดอกครบ Book Service เรามีครบเป็นรถสองมือนะครับเป็นรถผู้หญิงใช้แล้วสองมือนะเลขไมล์ใช้ไปเพียง แปดหมื่นสามพัน กิโลเมตร สำหรับภายในห้องโดยสารก็เรียกว่าน่ารักไปอีกแบบนึงครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นหรือว่าผู้หญิงที่ต้องการรถที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปขนาดเครื่องกำลังพอเหมาะพอดีสำหรับใช้ในเมืองหาที่จอดง่ายๆนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะสำหรับตัวนี้ก็มาด้วยภายในห้องโดยสารสีดำพร้อมเบาะหนังสีดำตัดได้สีเทานะคอนโซลคอนโซลอะไรก็สีดำพวงมาลัยหนัง สวยงามนะฮะ พร้อมตัดกับวัสดุภายในสีเทาก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งหลังคาเพดานสีเทา ด้านหลังก็มีชั้นวางของให้นะฮะ มีชั้นวางของให้ก็เรียกว่าขนาดกำลังน่ารักนะฮะกระทัดรัดเหมาะสำหรับผู้หญิง นะหรือผู้ชายจะขับก็ได้ นะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปแต่งกันนะแต่งเป็นแต่งเลียนแบบมินิคูเปอร์นะ เป็นชมรมนะก็เรียกว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ราคาค่อนข้างจะ อยู่ตัวมากๆเลยเรียกว่าราคาลงช้ามากเนื่องจากมีกลุ่มลูกค้าที่ ชอบชอบการนำรถสวิฟท์ไปแต่ง แต่งแบบน่ารักน่ารักเท่ๆเป็นชมรมอะไรมากมายน่าใช้แนะนำฮะแนะนำ อ่ะเดี๋ยวเราลองขับดูว่ามันเป็นยังไงนะคันนี้ สำหรับ Suzuki Swift นั้นจุดเด่นก็เป็นเรื่องของช่วงล่างที่นุ่มนวลนะตามสไตล์รถ Suzuki นะฮะแล้วก็ขับง่ายขับสบายทัศนวิสัยการมองอะไรเนี่ย คุณจะมองเห็นได้มุมกว้างเลยนะการจอดอะไรก็ทำได้ง่ายนะ การเลี้ยวการขับผมว่าเป็นรถที่ผู้หญิงถ้าผู้หญิงขับใครก็ต้องชอบ นะฮะ ระบบแอร์เย็นสบายนะ ห้องโดยสารก็กำลังเล็กกระทัดรัดขนาดพอเหมาะพอดีนะครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเท่าที่ทดสอบอยู่ก็ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร สิบสอง สิบสาม นะแต่ถ้าขับทางไกลไปเรื่อยๆก็ได้สัก สิบสี่ สิบห้า ได้ ก็ด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กก็เรียกว่าประหยัดไม่ได้กินมากนะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถ Eco Car อย่าง Suzuki Swift หนึ่งจุดสองห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์เพียง แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นความพิเศษของคันนี้เป็นรถบ้าน สอง มือแล้วนะครับผู้หญิงใช้ทั้งคู่แต่ว่าเจ้าของคนแรกนั้นเป็นดาราวัยรุ่นสาวชื่อดังมีผลงานการแสดงทั้งภาพยนตร์และละครในปัจจุบัน นะฮะ
ใครอ่ะ
ชื่อเล่นละไม้คล้ายไพ่ดูดวง ไปเดากันเอาเองบอกแค่นี้แหละ <laughs> ปกตินะครับตัวท็อปรุ่นนี้คุณไปหาได้เลยนะในเว็บเขาขายกัน สองแสน ปลายๆนะ สองแสนเจ็ด สองแสนแปด สองแสนเก้า นะแต่วันนี้เราแลกรถมานะครับคันนี้บอกเลยว่าตีแลกรถมาสกรีนให้เรียบร้อยว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะห้องเครื่องเดิมนะท้ายมีพ่นมานิดหน่อยบอกตรงๆบอกกันตรงๆเลยแต่วันนี้เราขายราคาพิเศษขายเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะปกติราคานี้เนี่ยผมขายตามสภาพนะผมจะไม่มีรับประกันให้นะ นี่พิเศษเฉพาะเป็นแฟนใน Facebook และ YouTube เลยนะขายถูกไม่พอผมเพิ่มให้เลยรับประกันเหมือนเดิมเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุดหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรอ่าพร้อมกับเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไส้กรองให้ฟรีแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ฟรีระบบน้ำมันเต็มถังให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีห้าสิบกิโลเมตรแรกจัดส่งให้ฟรีพร้อมกับทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรครมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบทุกคันเช่นเคยราคานี้นะครับ สองแส นห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วถูกที่สุด จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ เจ็ดสิบสอง งวดตกงวดละประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เรียกว่าวันละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่กำลังมองหารถเล็กอีโคคาร์น่ารักน่ารักแล้วสภาพดีๆในราคาถูกขนาดนี้นะครับก็อย่าช้านะครับเข้ามาฝากเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ได้ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับรถสวยอยู่ไม่นานนะครับยังไงก็อย่าลืมทักกันเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวรถน้อยก็สอยได้คลิปหน้าจะพาไปรีวิวรถรุ่นไหนนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องของเรา สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจวันนี้ผมนัด สิบเก้าศรีปกรณ์ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ